เมื่อกี้ขอบคุณแบบขอบคุณเป็นออเดอร์ไปก่อนแต่ณตรงนี้ค่ะ เริ่มต้องขอเริ่มจากต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาในวันนี้ จริงๆต้องรู้สึกว่าเรา สร้างความลำบากและรบกวนนะคะสำหรับเรื่องราวที่เป็นธุรกิจกับธุรกิจ แต่ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจกับธุรกิจที่มันมีการทำงานการดำเนินธุรกิจร่วมกันไม่ลงตัวแค่นั้นนะคะซินดี้เองก็คงจะไม่รบกวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนอย่างในวันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องก่อนที่จะพูดถึงเนื้อหาสำคัญถึงวัตถุประสงค์อะค่ะ ซินดี้ขอย้อนกลับไปค่ะว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางเราอะค่ะกับแบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดังแบรนด์หนึ่งอะค่ะมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าได้รับการ สื่อสารการทำงานและการแสดงความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดย้อนไปว่าเอ๊ะแล้วทำไมล่ะในฐานะที่เราอะทำเป็นมีเดียเอเจนซี่มานานแล้วทำงานอย่างมืออาชีพเพราะอะไรถึงได้ปล่อยให้มันเกิดปัญหาซึ่งมันกลายเป็นปัญหาบานปลายแล้วก็สร้างความเสียหายคือเรียกว่าเสียหาย7หลักนี่เยอะนะคะสำหรับบริษัทเรา ทีนี้ต้องบอกงี้ค่ะว่าโดยการที่เราทำงานตลอดมาเนี่ยค่ะเรามีหลักการทำงานอันนึงคือหลักจริยธรรมและคุณธรรม แล้วเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่า ในยุคนี้ค่ะตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมามีสถานการณ์นู่นนี่นั่นมีสถานการณ์การเมืองมีสถานการณ์ภาวะสงครามทุกๆธุรกิจอะค่ะเกิดความยากลำบากขายของยากเกิดปัญหาในด้านของสภาพคล่อง และลูกค้าเราถ้าจะเกิดปัญหานี้ซินดี้ก็เคยมองว่าก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่ ต้องเจอได้บ้างสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะคะดังนั้นการที่ลูกค้าหรือแบรนด์ดังฮวงจุ้ยเจ้านี้ค่ะเกิดปัญหาสภาพคล่องเช่นมีความล่าช้าในการชำระหนี้มีปัญหาในการที่จะดึงเครดิตให้ยาวไปและหลังจากนั้นค่ะ ก็เป็นเรื่องที่วนลูปอย่างนี้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ต้องบอกว่ามันยาวนานเป็นหลักปีนะคะที่เราใช้หลักจริยธรรมแล้วก็คุณธรรมที่จะผ่อนผันให้กับแบรนด์ดังฮวงจุ้ยรายนี้ ซึ่งเราก็คิดว่ามันคงเป็นเรื่องธรรมดาก็ช่วยกันไปประคับประคองกันไปเพื่อให้ธุรกิจมันเดินได้ค่ะ แต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่เราคิดว่าเราดำเนินการต่างๆไป ด้วยหลักมนุษยธรรมแล้วเนี่ยค่ะเราน่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกถึงสัญญาณที่อันตรายคือ red flag ที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องมาจน มันมาพีคในช่วงของกุมภาพันธ์และมีนาคมค่ะคือเรื่องของการชำระเงินที่มีการผัดผ่อนล่าช้า และหลังจากนั้นที่น่ากลัวก็คือโทรไปไม่รับสายไลน์ไปติดต่อไม่ได้ค่ะ แล้วที่สุดท้ายก็เหมือนสูตรอื่นๆก็คือว่า ออกจากไลน์หนีหายไปเลยค่ะ ทุกๆคนคงจะบอกว่าอ้าวแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็แค่ก็ต้องเป็นการทวงถามกันสิหรือว่าก็จะต้องเป็นการดำเนินการตามกฎหมายใดๆก็ว่าไป ตรงนั้นค่ะเราทำเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นการที่ทางฝ่ายบัญชีหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการทวงถาม เรื่องของการชำระหนี้ความรับผิดชอบต่อหนี้เนี่ย แต่ก็ มีคำตอบคือเงียบหายไป แม้กระทั่งตัวซินดี้เองซึ่งเคยติดต่อโดยตรงกับทางเจ้าของแบรนด์ดังฮวงจุ้ยนั้นพยายามติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้อย่างที่บอกค่ะว่าโทรไปไม่รับไลน์ไปไม่เปิดอ่าน แล้วก็ไม่มีคำตอบใดๆทางเราเองค่ะเราก็ได้แต่ทำใจว่าไม่เป็นไรการที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในฐานะที่เราทำงานร่วมกันมาทั้ง4ปีนะคะใจเราเราไม่เคยคิดว่า เกิดปัญหาแล้วเราจะไปทับถมจะไปซ้ำเติม ถ้าไม่มีจริงๆลำบากจริงๆในส่วนของเงินทองจากการทำธุรกิจเนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะต้องดำเนินการไป ตาม กฎหมายตามลำดับที่มันถูกต้อง ใดๆนี้มันควรจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราได้รับการสื่อสารเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้เราตกใจมาก ต้องบอกว่าตกใจจริงๆเพราะว่า เราไม่คิดว่า ความผูกพันในการทำงานร่วมกันมาถึง4ปีค่ะ ทุกครั้งที่เจอกันเรายกมือไหว้กันในแบบพี่แบบน้อง เราคิดว่า สิ่งที่เรามีให้ลูกค้าทุกๆคนคือคำว่า partner แบรนด์ใดๆที่มาเป็นลูกค้าเราคือ partner แต่กับรายนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มจาก day one เรา set zero จากวันที่เขาแทบจะไม่เป็นที่รู้จัก แต่เรา เห็นในความน่ารักของเขาในความที่เป็นคนสู้เหมือนกัน ลูกค้าท่านนี้ทำให้ซินดี้เห็นถึงความที่เป็นคนตั้งใจในการทำงานแล้วใจเราให้ถึงความเป็นน้องรักน้องที่ดีสำหรับเรา และข่าวนั้นมันทำให้ซินดี้เองรู้สึกสะเทือนจริงๆ เพราะว่า เก่าเนี่ยซินดี้ต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบชำระหนี้ให้กับทางสื่อและสถานีโทรทัศน์ที่เรามีสัญญาเช่าอยู่แทนเขาถึงจะทะลุไปในหลักล้านแล้วเราก็ไม่เคยเลยที่จะท้อและไม่เคยที่จะคิด ทำใดๆที่จะเป็นผลกระทบไปซ้ำเติมเขาอีก แต่ข่าวนี้คือมาจากสถานีโทรทัศน์ชื่อดัง2สถานี ซึ่งติดต่อหาซินดี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม แบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดังแบรนด์นี้จึงติดต่อ direct เข้าไปที่สถานีทั้ง2สถานี เอ๊ะ แบรนด์นี้เป็นลูกค้าของคุณซินดี้และศิตาเอเจนซี่ไม่ใช่หรอ เอ๊ะคุณซินดี้และศิตาเอเจนซี่เป็นตัวแทนในการบริหารจัดการสื่อและเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของการเช่าเวลาทางสถานีไม่ใช่หรอเกิดอะไรขึ้น เราจึง ชัดขึ้นค่ะเรื่องชัดขึ้นและก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยถึงรายละเอียด ตกใจนะคะ เพราะว่า ต้องคิดว่าสิ่งที่ซินดี้เล่ามาถึงตรงนี้พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ตรงนี้ น่า จะคิดคล้ายๆซินดี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ซินดี้ต้องกลับมาตั้งคำถามว่า เอ๊ะแล้วจากที่เราเคยเห็นใจเขาเข้าใจด้วย ว่าเขาน่าจะไม่มีเงินแหละน่าจะลำบากแหละ ตกลงว่า น่าจะไม่ใช่ไม่มีเงินไหมเพราะถ้าไม่มีคงไม่สามารถที่จะตั้งใจเข้าไปติดต่อโดยตรงเพื่อที่จะ เช่าเวลาทางสถานีโดยตรงโดยไม่ผ่านเรา แต่นะคะแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ เขายื่นข้อเสนอว่าเขาต้องการเวลา วันจากสถานีโทรทัศน์ชื่อดังทั้งสองแห่ง ของที่เราเคยเป็นเจ้าของอยู่ในขณะนี้ มันแปลว่าอะไรอันนี้ซินดี้คงไม่สามารถจะอธิบายได้เลยแต่ซินดี้เชื่อว่า ใครที่ได้ฟังตรงนี้น่าจะเข้าใจได้เองค่ะว่า ของที่ยังอยู่ในมือเราปัจจุบันนี้ค่ะศิตาเอเจนซี่เป็นผู้เช่าสัญญากับสถานีชื่อดังทั้งสองสถานี ดังนั้นเราเป็นเจ้าของเก่าอยู่ค่ะ แต่เขาต้องการในสิ่งที่อยู่ในมือเรา มันจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนทำธุรกิจค่ะที่มีของดีๆอยู่ในมือคนอยากได้ก็ต้องแข่งขันกัน แต่มันไม่ปกติตรงที่ว่าหนึ่ง ทางลูกค้าแบรนด์ฮวงจุ้ยนี้ยังมีสัญญาอยู่กับเรานะคะยังมีสัญญาเอเจนซี่อยู่กับเรา จริงๆเขาไม่สามารถที่จะซื้อสื่อได้เช่าเวลาได้ทำ ปฏิบัติการใดๆเกี่ยวกับเรื่องของสื่อได้โดยที่ไม่ผ่านเราค่ะและสองถ้าเขาคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ๆกับช่องแล้วเขาก็ควรที่จะรับผิดชอบ ชำระหนี้ให้กับเราถูกต้องไหมคะ มันจุกมันเจ็บ มันเลยคิดว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นข้อที่หนึ่งค่ะสิ่งที่ เราคงจะต้อง ทำให้มันเกิดขึ้นใดๆคือเราไม่ควรต้องเงียบแล้ว เราอยากให้มีการกลับมาพูดคุยกันกลับมาทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องให้มันถูกต้องในวันนี้ ทีนี้ หลายคนจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ยกหูคุยกันล่ะอ้าวทำไมไม่แบบเจรจากันล่ะ เราอยากเจรจาค่ะจริงๆเรามีแชทต่างๆว่าเราพยายาม direct เราพยายามที่จะติดต่อเพื่อจะพูดคุย บางทีเรา ไม่รู้จะทำยังไงเพราะอย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ก็ยังสื่อสารกันไม่ได้เลยทุกช่องทางถูกปิดแล้วค่ะวันนี้ ทีนี้ถ้าจะติดต่อทางอื่นเช่น นกพิราบเหรอ จุดธูปไหม ทำไม่ได้จริงๆวันนี้จึงเป็นเหตุที่ต้องรบกวนทุกๆคนมาด่วนๆอย่างที่บอกว่าทุกคนน่ะที่มาเนี่ยที่บอกขอบคุณจริงๆค่ะเพราะว่าสถานที่ที่เรามา แถลงข่าวในวันนี้ยังได้เมื่อวานนี้เลยเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเป็นการแสดงบอกเลยว่าเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้อยากจะให้มันเกิดวันนี้แต่ณวันนี้มันสุดจริงๆแล้วสุดที่เราต้องรับภาระหนี้สินเป็นหลักล้าน สุดที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปต่อได้ในธุรกิจยังไงในเมื่อถ้าเขามี power ที่เขาจะมาเอาเวลาจากสถานีที่เรายังทำงานอยู่ ถ้าเราไปต่อไม่ได้ เราจะเอาตรงไหนกลับไปจ่ายสถานี2สถานี ที่เราเอง เราไม่สามารถละทิ้งปฏิเสธความรับผิดชอบได้ คนอื่นทิ้งได้ค่ะแต่ศิตาเอเจนซี่กับซินดี้ ทิ้งสถานีทิ้งคนที่ทำงานทิ้งความรับผิดชอบตามสัญญาในฐานะคนทำธุรกิจที่ดีไม่ได้ เราจะไปยังไงเราจึงต้องขอแรงเพื่อนๆพี่ๆสื่อสารออกไปค่ะว่าข้อที่1ค่ะ สิ่งที่มันแสดงต้องแสดงก่อนนะคะแสดงให้เราได้เข้าใจได้และทุกคนคงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีก็คือในวันนี้ถ้าติดต่อเข้าไปที่สถานีโดยตรงแล้วจะทำรายการใหม่มาเสียบแทนรายการเรานั่นแหละ แปลว่ามีสตางค์แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะถ้าเกิด แบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดังนี้หรือ ท่านเจ้าของ ที่เคยเรียกพี่ว่าพี่สาว เราเคยสวัสดีกันทุกๆวันค่ะ ช่วย มาจัดการปัญหาหนี้สินเก่าก่อนไหม การจะเริ่มต้นใดๆที่ดีที่มีความเจริญนะคะ พี่ขอให้มาเคลียร์เรื่องเก่าๆทำเรื่องที่ผิดให้มันถูกต้องแล้วถ้าเริ่มต้นอย่างถูกต้องพี่ว่าอันเนี้ยมันจะนำไปสู่สิ่งดีๆและเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงนะคะ 2ค่ะสิ่งที่เราจะสื่อสารไปยังแบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดังซึ่งอาจจะลืมไปค่ะว่า ในวันนี้ยังมีสัญญาจ้างงานเอเจนซี่อยู่ ในฐานะที่เรายังเป็นผู้รับจ้างกับคุณเรามีหน้าที่ดูแลในเรื่องของสื่อการเช่าเวลาใดๆทางคุณยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เองนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจจะต้องคุยกันว่ามันจะเข้าข่ายเรื่องของการละเมิดสัญญาหรือเปล่าค่ะ และ3ค่ะในสิ่งที่เราขอก็คือ อยากจะขอฝากไปยัง สื่อโดยเฉพาะสถานีต่างๆค่ะเพราะวันนี้ซินดี้ถือว่าโชคดีมากที่ได้รับแรงความใจดี ฝากไปยังสื่อต่างๆที่อาจจะไม่ใช่ทั้งสองสถานีนี้นะคะ ว่าถ้าแบรนด์ดังฮวงจุ้ยนี้ มีโอกาสที่จะ อยากจะเริ่มต้นไปทำงานแล้วก่อนที่เขาจะเริ่มต้นซินดี้แค่ฝากขอความเมตตาว่าช่วยบอกเขาด้วยค่ะว่าก่อนจะเริ่มต้นใหม่ขอให้มาจัดการปัญหาเก่าๆหนี้สินเก่าๆที่เป็นของทางเขาอะค่ะมาช่วยเราหน่อยเราบริษัทเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ และที่สำคัญทำงานด้วยความตั้งใจ จาก day one ที่มันมีอะไรจนวันนี้อย่างน้อยเขาก็มีชื่อเสียงมากขึ้นมากขึ้น นี่คือสิ่งที่วันนี้ซินดี้จะขอความเมตตาขอแรงจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนช่วยหน่อยแล้วก็หวังว่าถ้าเป็นไปได้นะคะเอาจริงๆกล้าบอกตรงนี้เลยว่า เราไม่เคยโกรธเพราะต้องบอกว่าเราไม่เคยโกรธเราไม่เคยคิดไม่ดีเลยเพราะว่า ตั้งแต่ต้นจนจบของเรื่องอย่างที่ซินดี้เล่าให้ฟังว่าสัญญาณเนี้ยเราเห็นมาเป็นปีๆแล้วค่ะว่าเขามีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่อง คำนิดคำน้อยเรื่องราวที่ไม่ดีของลูกค้า ซินดี้ไม่เคยพูดนะคะพนักงานซินดี้ทุกคนมีกฎเหล็กเลยว่าห้ามเมาส์ลูกค้าห้ามนำความลับของลูกค้าออกไปเผยแพร่นั่นจึงเป็นสิ่งที่ สะเทือนมากเพราะสถานีเองที่มาตามเราเนี่ยก็ไม่รู้มาก่อนดังนั้นตลอดเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เราเห็นสัญญาณของความไม่เสถียรในเรื่องการงาน พี่ซินดี้ไม่เคยพูดนะ พี่ซินดี้ไม่เคยบอกใครเลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะพูดด้วย หรือแม้กระทั่งในวันที่ ได้รับการปฏิเสธการชำระหนี้อย่างชัดเจน จนพี่ต้องนำเงินของบริษัทออกไปจ่ายแทนทุกวันทุกวัน ในขณะที่ทางนั้นมีรายการออกอากาศ ยังขายสินค้าได้ยังทำโปรโมตตัวเองได้ยังประโยชน์มายังตัวเองได้ แต่คนที่จ่ายเงินคือพี่พี่ก็ไม่เคยคิดพูด แล้ววันนี้พี่ก็ยังยืนยันว่า ถ้าพี่ไม่สุดกับตรงนี้พี่ไม่รู้จะออกมาทำทำไมเพราะคำว่าเป็นน้องพี่ก็ยังนึกถึงคำว่าเป็นน้องเหมือนเดิมพี่ไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้น และ สุดท้ายค่ะ จะแค่บอกว่า หวังว่า ถ้าได้รับการสื่อสารตรงนี้ไปแล้ว ขอแค่ได้กลับมามีโอกาสพูดคุยกันค่ะแล้วก็กลับมา รับผิดชอบในจำนวนหนี้สินในสิ่งที่ควรกระทำให้มันถูกต้อง อย่างน้อยๆค่ะถ้าจะจบจะจากกัน สำหรับพี่ พี่มีความรู้สึกที่ดีๆให้เสมอและอยากให้ทางนั้นที่ได้ฟังอยู่ ทำให้มันจบอย่างสวยงามเถอะค่ะเพราะทุกๆคนก็โตแล้ว แล้วก็ สุดท้ายค่ะต้องบอกว่า ซินดี้ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะไปไกลได้ถึงขนาดไหนแต่ณตอนนี้เราบอกจริงๆแล้วว่าเราขวัญเสียเพราะเราไม่เคยคิดว่า เราจะเจอลักษณะของการอ้อมมาด้านหลัง เพื่อที่จะมาหยิบเอาเวลาทางสถานีที่เป็นของเรา ดังนั้นซินดี้ก็ได้แต่หวังว่าผู้ใหญ่จากสถานีชื่อดังที่เราเป็นลูกค้าที่ดีที่ไม่เคยเสียประวัติเลย หรือผู้ใหญ่จากสถานีโทรทัศน์อื่นๆ หรือผู้ใหญ่จากสื่ออื่นๆ จะช่วยเมตตาเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็ เป็น ผู้ใหญ่ที่เป็นที่พึ่งให้เราต่อไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ อยากพูดทั้งหมดตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าด้วยเรื่องทางกฎหมายล่ะคะตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วทางเราเองเนี่ยเชื่อว่าในแง่ของการทำธุรกิจใช่ไหมครับไม่มีใครที่อยากจะมีปัญหาทางด้านกฎหมาย เพราะฉะนั้นคือถามว่าอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะหาทางมาเจรจากันก่อนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมันไม่สามารถที่จะเจรจาไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้ มันก็คงเป็นความจำเป็นนะครับที่เราคงจะต้องดำเนินการในส่วนของตัวขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับ
อันนี้สัญญายังติดอยู่กี่ปีอะคะที่
สัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จะสิ้นสุดธันวา67ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ในทางการกฎหมายเขามีฐานความผิดอะไรยังไงตรงไหนบ้างคะ
จริงๆในส่วนตรงกฎหมายผมยังไม่อยากที่จะพูดถึงในแง่ของตัวของฐานความผิด
อืม ค่ะ
นะครับก็คือ ผมมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอาเรื่องของตัวกฎหมายเข้ามาจับเนี่ยมันกลายเป็นว่าแต่ละฝ่ายจะอยู่กันคนละซีกแล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้เข้ามาพูดคุยขอให้มีการปฏิบัติตามสัญญาให้ถูกต้องจะดีกว่า ครับ
ถ้าเกิดหลังจากนี้เขาเข้ามาคุยมาเจรจากันแล้วจะกลับมาร่วมงานกัน
มีโอกาสจะกลับมาร่วมงานได้ไหมคะ
ได้ไหม เออ
ยังไม่รู้เลย เพราะว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างนั้นรอให้เขาได้กลับเข้ามาพูดคุยกันไหมคะ แต่อย่างที่แน่ๆเลยอะค่ะสำหรับใจอะ ที่ซินดี้ไม่เคยคิดโกรธหรือไม่เคยคิดจะทำอะไรทำร้ายเขาอยู่แล้วค่ะ
แล้วเขายังออกอากาศได้ปกติเหมือนเดิมไหมหรือยังไงตอนนี้
ใช่ค่ะ รายการณวันนี้ค่ะ เรากับเขาเนี่ยยังทำร่วมกันอยู่จนถึงเดือนมิถุนาใช่ไหมคะแต่เนี้ยทางเขาก็ยังส่งเทปออกอากาศอยู่ แต่คนที่จ่ายเงินคือเราค่ะ
แล้วเราก็ยังไม่หยุดให้จนกว่าเขาจะจ่ายเราไม่หยุดไปก่อน
ไม่ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าทางซินดี้เองอะไม่สามารถละทิ้งความรับผิดชอบได้เนาะเพราะว่าการเป็นคู่มีปัญหากับคู่กรณีคือร่วมธุรกิจ แต่ทางสถานีอะเขาไม่รู้เรื่องด้วย เราก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะคะ
เพราะหน้าที่ในการปฏิบัติตามสัญญาของเราก็ยังคงมีอยู่
ค่ะ
นะครับการถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามสัญญาก็อาจจะกลายเป็นว่าเราผิดสัญญาเสียเองนะครับ
แล้วตอนนี้มีอะไรผูกขาดกับสองสถานีนี้บ้างคะ
จริงๆเราเป็นคู่สัญญาเช่าเวลาอย่างถูกต้องค่ะ เพียงแต่ว่าที่เรารู้สึกตกใจคือ ในการต่อสัญญาของสถานีปกติใช่ไหมคะก็จะมี3เดือน6เดือนแต่เราก็จะได้โควต้าพิเศษคือได้6เดือนทุกๆ6เดือนทีนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะจบสิ้นคือมิถุนา ซึ่งเราอะปกติเราจะมีการต่อของเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเรามีโปรแกรมที่จะทำงานต่ออยู่แล้ว อย่าง in case ตรงนี้ค่ะต้องบอกว่า signal ในการที่เรารู้แล้วว่าเขาน่าจะไปต่อไม่ไหว ก็คือเดือนมีนาที่ไม่สามารถติดต่อได้ ไม่รับผิดชอบในการชำระหนี้ใดๆในการทวงถามโดยฝ่ายบัญชีใดๆก็ไม่มีการตอบรับเรารู้แล้ว เราจึงได้ทำงานของเรา support เตรียมไว้ แล้วก็ได้มีการเกริ่นๆต้องบอกว่าพี่ซินดี้เองแม้กระทั่งสถานีโทรทัศน์ ที่เกี่ยวข้องทั้งสองสถานีก็ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบเลยเราไม่พูดเลย เพราะเราถือว่าเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องจัดการของเราเอง เราก็ได้แต่ว่าเตรียมลูกค้าใหม่ แล้วก็ทำโปรแกรมใหม่เพื่อจะมาเสียบให้ทัน เพื่อเราอ่ะจะต้องหารายได้ค่ะ เท่ากับปัจจุบันตอนนี้ค่ะ สิ่งที่รับศึกหนักเลยคือ 1 เป็นหนี้กับ2สถานีต้องจ่ายที่บอกว่าเรามีความรับผิดชอบเราทิ้งไม่ได้ แล้วเรายังต้องทำธุรกิจบนเส้นทางนี้อีกนาน เราจะต้องจ่ายหนี้ถึง2สถานีเป็นหลัก7หลักอะค่ะหลักล้านแล้วคงจะไปอีกไม่รู้กี่ล้าน2ค่ะซินดี้จะต้องหาลูกค้าแล้วสร้างงานใหม่สร้างเงินใหม่ เพื่อจะหมุนมาบริหารจัดการจากเงินที่เป็น cash flow ของบริษัทเอาไปอุด เราก็จะต้องเอามาจ่ายหนี้ด้วย ถือว่าหนักทีเดียว ดังนั้นถึงได้บอกว่า ตกใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรากำลังเตรียมไว้แล้วเขามาดึงเอาของจากมือเราไปอีก แปลว่านอกจาก เราโดนถีบล้มแล้วอ่ะเราโดนเหยียบซ้ำด้วยในวันนี้ อันนี้คือพูดจากภาพให้เห็นภาพก่อนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เขาก็อาจจะไม่ได้เจตนาขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แต่เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย น่าจะมาคุยกันไหมน่าจะมาเจรจาจัดการกันไหมเพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะใน4ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า เราไม่คิดจริงๆ เพราะว่าเขาเคยเป็นคนที่น่ารัก เป็นน้องที่น่ารัก แล้วจุดเริ่มต้นจริงๆเลยนะ ศิตาเอเจนซี่เวลาที่ทำ branding ให้กับใครอะค่ะ ถ้ากลับไปดูโปรไฟล์บริษัทเราเราเลือกนะคะ หนึ่งนอกจากว่าเป็นบุคคลหรือเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วอะค่ะ เขาจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีด้วย เพราะเราก็คิดว่าเฮ้ยการทำงานทำธุรกิจสิ่งนี้สำคัญมาก ดังนั้นก็ต้องบอกว่าจาก day one ที่เราเจอเขา เขาเคยเป็นคนดี แล้ว4ปีถ้าเกิดเขาไม่มีความดีเลย เราก็คงไม่อยู่กับเขามานานขนาดนี้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าจริงๆเรากล้าบอกได้เลยว่า จนถึงสุดแล้วถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่วิ่งเข้าไปต่อตรงกับทางสถานี แล้วชี้ว่าจะเอาเวลาของเรา เหตุการณ์นี้ไม่เกิดเลย เหตุการณ์นี้คงเป็นไปแค่ว่าก็คงดำเนินกันไปตามขั้นตอนของกฎหมายของธุรกิจกับธุรกิจ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ
คือเขาขาดการติดต่อไปกี่เดือนเหรอคะถึง
ตั้งแต่วันที่ 26 มีนา 67 ค่ะ เพราะว่า 25 มีนาคือสุดท้ายแล้วเราก็เริ่มพี่ซินดี้ส่งไลน์ปกติจะคุยกับทางเจ้าของโดยตรงนะคะส่งไลน์ไปจะไม่เปิดอ่านแล้วค่ะแล้วก็จะมี direct ที่ยังติดต่อได้คือทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทเขากับฝ่ายบัญชีของบริษัทเราแต่ถ้าโดยตรงเลยเนื้อหาจริงๆขาดไปตั้งแต่วันนั้นเลย เราก็มาไม่รู้ว่าหายไปอีกทีเมื่อไหร่คือออกจากไลน์หายไปเลยค่ะ
เรามีทวงถามกับพนักงานอะไรอย่างนี้
มีค่ะมีตลอดแล้วก็มีแชทด้วยอย่าเรียกทวงถามนะสอบถาม
โอเค
เรา จริงเราแบบเอาจริงเราแบบเราไม่มีนโยบายทะเลาะกับใครเราไม่มีนโยบายที่จะมีปัญหากับใครเลย อย่างที่บอกว่าจริงๆถ้ามีโอกาสแต่ว่าไม่อยากให้ดู ไม่อยากให้ดูเพราะก็ถือว่ามันอาจจะกระทบกระเทือนแต่อยากจะบอกว่าเราเองอะเราไม่ทำอะไรรุนแรงกับลูกค้าแน่นอน
ส่วนตัวพี่ซินดี้มีระยะเวลาในการรอเนี่ยนานเท่าไหร่คะสำหรับตัวเราเองค่ะ ที่เราจะ
หลัง
รอที่จะให้เขาเข้า
เจรจาหรือพูดคุยอะไร
จาก
มาไกล่
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี้ยที่ออกไป
เกลี่ย
ณตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าจริงๆถ้าเราเป็นเราเดือดร้อนนะคะถ้าเร็วมาเร็วๆเลยค่ะก็จะขอบคุณค่ะ แต่ว่าในสิ่งที่เรา รอ อย่าเรียกว่ารอเลยเราก็คงทำหน้าที่ของเราไปแต่พี่ซินดี้คิดว่าจากการสื่อสารไปในวันนี้ค่ะทางเจ้าของเองผู้ที่เกี่ยวข้องเองอะถ้าเขารู้พี่ซินดี้เชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับมาคุยเพราะบางทีการที่เราไม่ได้คุยกันโดยตรงถึงต้องบอกว่าไม่ได้คุยกันโดยตรงอาจจะไปแปลอย่างอื่นที่ ไปฟุ้งก็ได้ดังนั้นวันนี้ค่ะอย่างน้อยได้เห็นการที่เราได้พูดแล้วแล้วเราสื่อสารแล้วว่า พี่ไม่มีอะไรน้องคือน้องเหมือนเดิมพี่เป็นพี่เหมือนเดิมดังนั้น คุยกันไหมถ้าไม่อยากทำต่อก็มาคุยกันแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าติดต่อกันไม่ได้นี่เคยเดินเข้าไปหาเขาที่บริษัทไหมครับ
ส่วนใหญ่ไปแล้วจะไม่อยู่ค่ะเราเคยไปแล้วค่ะก่อนหน้านี้ที่
แต่ไม่อยู่
มีกรณีที่เราตามเพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่าค้างชำระในอินวอยหลายใบเคยขับรถไปด้วยตัวเองเพราะจะไม่อยู่แต่นั่นนะคะพี่ซินดี้เขาไม่อยากทำหรอกเพราะมันเหมือนกับแบบจะไปกดดันเขาเปล่าๆเนาะเราก็เลยคิดว่าเราอะทำทุกๆอย่างตามขั้นตอนนะคะพี่
สามารถระบุตัวเลขกลมๆได้ไหมคะที่เขาค้างชำระ
ตัวเลขกลมๆตอนนี้มันอินวอยมัน4ใบใช่ไหมคะ น่าจะล้านกว่าบาทเลยค่ะแตะใกล้ๆ2ล้านนะคะ ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีอะไรฝากอยากฝากบอกเราผ่าน
อ่ะ ฝาก
บอกใครเอ่ย
บอกฝั่งตรงข้าม
บอกน้ องรักเหรอคะ
บอกใช่ค่ะ
<laughs> ก็ อยากจะบอกว่า วันนี้ค่ะ ท่านได้ดูการแถลงทั้งหมดค่ะ ก็คงเข้าใจพี่ซินดี้แหละว่าตั้งแต่ต้นจนจบพี่ซินดี้ไม่เคย มีเวลาไหนที่อยากจะทำให้ เกิดความเสียหาย กับท่านเจ้าของแบรนด์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นน้องรักแต่ตอนนี้ก็เป็นน้องรักอยู่อะค่ะ ก็อยากจะบอกว่า คงเข้าใจตรงกันว่าไม่มีใครคิดทำร้ายใครและพี่ซินดี้ก็คิดเสมอว่า ทางน้องที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็คงจะไม่ได้คิดร้ายใดๆหรอกค่ะดังนั้นสิ่งที่พี่จะบอกก็คือว่าทุกอย่างอะค่ะ คุยกันได้ จบกันได้ด้วยดีสวยงามแน่นอนแต่ขอให้ เปิดใจสักนิดนึงแล้วก็ กล้าที่จะเดินเข้ามา ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะบอกตรงๆค่ะว่าภาพดีๆภาพดีๆของน้อง ที่แสดงออกมาตลอด4 ปีให้พี่เห็นเสมอ คือความเป็นคนเก่ง ความเป็นผู้นำความเป็นคนที่รักเกียรติและศักดิ์ศรีของ วิชาและตระกูลดังนั้นพี่ก็ยังเชื่อว่า นี่คือแค่เราไม่ได้สื่อสารกัน อย่างชัดเจนเพียงพอและหลังจากนี้พี่ก็เชื่อว่าน้องคนนี้ก็ยังคงจะ รักษาความดีหลายๆอย่างที่พี่ยังเห็นไว้ และพี่เชื่อว่ามันจะจบสวยค่ะก็ ยังไงก็มาคุยกันนะคะ